เธอรู้ไหม ว่าเธอวอกไม่กุ้มก้นน่ะ
ใช่ ฉันหันกับพ่อแล้ว เธอเนี่ยมันวอกไม่กุ้มก้น
ใช่ลบบัดลบแปดเขาจับได้แปลงตาขาวอีกแล้วแหมวอกนะวอกไม่กุ้มก้น
ฉันหันหน้าเธอนะ เวลาเธอไปอู้ใส่เขานะเธอตาเธอ ถ้าเธอไม่ใส่แว่นนะตาเธอหลอกแหลกเมินแล้ว
นั่นแหละ
ใช่ไหมพ่อ
เออใช่ใช่
ลูกหันนะมันเขาใส่แว่นตลอดเลยเวลา อู้อ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าเธอถอดแว่นมานะฉันตาเลยตาเธอ
เออเขาเรียกว่าตาไม่สามัคคีพอไปเลย
อ่า
นี่แหละ
บอกไง
นี่แหละพ่อหาพวกคนวอก
ใช่วอกไม่กุ้มก้น
ใช่วอกไม่กุ้มก้นจริงๆถ้าเธอไม่ใส่แว่นนะตาเธอจะขาวเลยนะดูแปลงตาขาวสิ เห็นไหมนี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยวอกไม่กุ้มก้น อืม
ฉันหูหมดแล้วฉันหันเธอหมดแล้วเธออู้นะปิ่นปอกปิ่นแปก อู้อย่างไปอย่าง
ใช่เนี่ยอย่างให้เขาไล่ตัน
ใช่
ใช่ไหมเขาไล่ตันหมด
เนี่ยเธอวอกไม่กุ้มก้นฉันหูแล้วเนี่ยฉันอ่านมานานแล้วเนี่ยว่าเธอวอกไม่กุ้มก้นแน่นอน
ความจริงเปิ้ลหูหมดแล้วมันจะเปิ้ลมาหูมันวอก
เธอปากกักด้วย
คือก็ เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมแล้วเธอเธอเธอลูกปากกักไงว่า
อ่าคือคือ เออไม่เป็นกรรม
ใช่เธออู้ไม่เป็นกรรมแล้ว เธอน่ะวอกไม่กุ้มก้น
อ่าอู้กุกุมาแม่
ใช่ เธอวอกใครวอกได้นะแต่วอกฉันกับพ่อไม่ได้หรอก
ใช่หรอก
ที่ฉันหู้เลยนะถ้าเธอถอดแมสถอดแว่นใจแว่นตาเธอออกเลยนะเธอตาหลอกแหลกปากกักแน่นอนนะ
อ่าเธอจะอู้กุกุมาแม่แล้ว
ใช่เออ เออคือมันเออ เนี่ย
เนี่ยคนวอกไม่กุ้มก้นจะอู้อย่างเงี้ยเออบอกก่อนใช่ไหม
แล้วเวลาเขาไล่เธอตันนะเธอก็บอกไปเรื่องอื่น
เนี่ยกลัวไปจับจุดได้เนี่ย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 เป็นเขาบอกคนวอกไม่กุ้มก้น
เออ
และเธอเนี่ยทำตาอี้ด้วยนะ เนี่ยเนี่ยดีพอพอใครไม่รู้อ่ะพอเออแต่งแต่งจะพอคนอื่นได้พอพอไม่ว่าคล้ายๆว่ากลัวกลัวกลัวเรื่องอ่ะกลัวเรื่องตัวเก่าอ่ะกลัวมันจับได้เลยแปลงตาฮีแต่ใส่แว่นเอ้ ยวอกมากุ้มก้น
ใช่เขารู้แก้วเธอหมดแล้วว่าเธอวอกไม่กุ้มก้น เออเธอไม่ต้องมาทำตาหีหรอก
อย่างนี้เขาก็จับได้
ใช่ยังยายเขาก็จะหูตันเธอ
หูตันหมดอะแค่ปากแค่ขยิบขยิบมันเขาจะจ้วงยุ่ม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 ก็หูแล้ว
ใช่
ว่าเธอจะวอกนะ
ถ้าคนเขาไม่วอกนะเวลาเขามาพูดเขาจะแบบอ๋ออ่ะหรือ อ๋อ
อัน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 นี้คือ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 เปิ้นธรรมชาติเปิ้นไม่มีอะไรอ่ะเปิ้นไม่ได้หลอกแหลกอ่ะ
ถ้าคนวอกล่ะปากมันยังไง ตามันยังไง ตาฮี
ตา
หลอกแหลกหลอกแหลก อันนี้ชายหัว ตาหลอกแหลกต้องแบบนี้
นั่นนั่นเออเป็นหัวว่าตาไม่ใส่มะคีเออ นี่แหละไปมองว่าคนวอก
ไม่กุ้มก้น
ไม่กุ้มก้นใช่ไหมเออเนี่ยอะไรนะขายหูเปิ้นเนื้อว่าเปิ้นบอกหูเปิ้นจับได้หมด
ใช่ เธอวอกใครเธอวอกได้นะ
เ
ธอวอกฉันกับพ่อไม่ได้หรอกเพราะเธอ
วอกไม่กุ้มก้น อืม